สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ที่กดเข้ามารับชมคลิปนี้ของครูต่ายนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยในเรื่องของการเขียนอธิบายกันค่ะ ครูต่ายเชื่อแน่นอนว่าหลายคนนะคะ ต้องเคยเรียนเรื่องการเขียนมาแน่นอน และหลายคนก็ต้องไม่ชอบเรื่องการเขียนเพราะว่ามันน่าเบื่อใช่ไหมเขียนอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เรื่อง บางคนเนี่ยเรียนมาตั้งนานแล้วก็ไม่เข้าใจว่าการเขียนโดยเฉพาะการเขียนอธิบายเนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า การเขียนอธิบายมันคืออะไรกันแน่นะจ๊ะ ไปดูกันเลย พจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานนะคะ พุทธศักราช 2542 นะคะ ได้ให้ความหมายของการเขียนอธิบายไว้ว่า การเขียนอธิบายนะคะ หมายถึงการไขความขยายความชี้แจงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียนอธิบายจึงหมายถึงการเขียนที่มีจุดมุ่งหมายนะคะ เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจเรื่องต่างๆอย่างถูกต้องชัดเจนนั่นเองค่ะ การเขียนอธิบายนะคะ มีความสำคัญอย่างมากเลยในการสื่อสารนะคะ โดยเฉพาะในการให้ความรู้แล้วก็ถ่ายทอดความคิดไปยังบุคคลอื่นๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จึงจำเป็นอย่างมากในการใช้ภาษาให้ถูกต้องนะคะ ให้กระจ่างชัดเจนเป็นลำดับขั้นตอน และต้องมีตัวอย่างที่ถูกต้องเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยหรือบุคคลอื่นๆเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการถ่ายทอดไปนั่นเอง วิธีการเขียนอธิบายนะคะ มีหลายวิธีค่ะ ดังต่อไปนี้ วิธีที่1นั่นก็คือ การอธิบายโดยการใช้ตัวอย่างค่ะ ต่อไปเป็นการอธิบายโดยการเขียนเป็นลำดับขั้นตอนนะคะ และฝั่งขวามือของเราก็คือ เป็นการอธิบายโดยการให้คำนิยามค่ะ และสุดท้ายเป็นการอธิบายโดยการใช้เหตุผลประกอบ วิธีการเขียนอธิบายโดยการใช้ตัวอย่างนะคะ การเขียนอธิบายโดยการยกตัวอย่างเนี่ยมักจะเป็นกับข้อความหรือความรู้ที่เข้าใจยากๆนะคะ แล้วก็ซับซ้อน จึงจำเป็นอย่างมากเลยที่ต้องมีตัวอย่างประกอบ เพราะว่าถ้าไม่มีตัวอย่างเนี่ยเราจะเข้าใจเนื้อหาหรือข้อความเหล่านั้นเนี่ยค่อนข้างยาก มักจะมีการใช้คำว่าตัวอย่างและคำว่าเช่นในการอธิบายโดยการใช้ตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างของการเขียนอธิบายโดยการใช้ตัวอย่างดังข้อความที่ปรากฏอยู่หน้าจอเลยนะคะ นักเรียนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย คนเราควรรับประทานอาหารให้ครบทั้ง5หมู่ เพราะอาหารไทยมีหลากหลาย ที่รู้จักดีคือข้าวราดแกงทั่วๆไป เช่น ข้าวราดแกงเขียวหวานไก่กับไข่ต้มและผลไม้ นักเรียนเห็นคำว่าเช่นไหมคะ เช่นตัวนี้ก็คือการยกตัวอย่างประกอบนั่นเองนะคะ แล้วก็เขาก็อธิบายไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงขนมจีนราดน้ำยาต่างๆ ข้าวคลุกกะปิเป็นต้น และขอให้ตามด้วยผลไม้อย่างน้อย1ชนิดทุกครั้ง เท่าที่ยกตัวอย่างมานี้ คงพอจะมองออกว่าการกินอาหารให้ครบ5หมู่นั้นไม่ยากเลย ในข้อความนี้นะคะ เราจะเจอ keyword ถึง2คำคือคำว่าเช่น แล้วก็คำว่ายกตัวอย่าง เราจึงสรุปได้ว่าข้อความนี้นะคะที่เราเอามาดูเนี่ยนะคะ เป็นการเขียนอธิบายโดยการใช้ตัวอย่างนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีการเขียนอธิบาย โดยการเขียนเป็นลำดับขั้นตอนค่ะ วิธีการนี้นะคะ จะใช้ในกรณีที่จะข้ามขั้นตอนค่ะ ซึ่งป้องกันการข้ามขั้นตอน เราจะต้องทำทุกอย่างตามขั้นตอน เราจึงจำเป็นต้องเขียนเป็นลำดับขั้นตอน เพื่อป้องกันการกระทำที่ข้ามขั้นตอนนั่นเอง งงไหม เพราะอาจจะทำให้ไม่สำเร็จตามจุดมุ่งหมายนั้นนะคะ เช่นการผ่าตัด อยู่ดีๆเราจะเอามีดกรีดท้องแล้วค่อยวางยาสลบก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมคะ วิธีการทำอาหาร เราจะทำผัดกระเพราแต่เราจะใส่หมูก่อนน้ำมันก็คงจะไม่ได้นะคะ สิ่งเหล่านี้จำเป็นจะต้องใช้วิธีการอธิบายโดย เขียนเป็นลำดับขั้นตอนนั่นเองนะคะ เพื่อป้องกันการข้ามขั้นตอนค่ะ ตัวอย่างนะคะ การเขียนอธิบายโดย ลำดับขั้นตอนนะคะ เป็นการทำผักโขมอบชีสค่ะ ห้องนี้มีใครอยากทานผักโขมอบชีสไหมคะ การปรุงอาหารเนี่ยเราจำเป็นจะต้องทำตามลำดับขั้นตอน ไม่งั้นผักโขมอบชีสของเราเนี่ยก็จะไม่น่ากินถูกไหมนะคะ จึงจำเป็นจะต้องบอกว่าผักโขมอบชีสหนึ่งอย่างเนี่ยมีเครื่องปรุงอะไรบ้างนะคะ แล้วมีวิธีการทำอะไรบ้าง 1 เราต้องลวกผักก่อน 2 เราจะตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เติมนมเข้าไป 3 เราก็ต้องทำอะไรคะ คนให้เข้ากัน ตักใส่จาน ใส่เนย ตั้งไฟให้แรง ถึงจะได้ผักโขมอบชีสขึ้นมา ถ้าอยู่ดีๆเราไม่ทำตามขั้นตอนนี้ก็คงจะไม่ได้ผักโขมอบชีสนั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือการเขียนอธิบายโดยลำดับขั้นตอนนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการเขียนอธิบายโดยการให้คำนิยาม คำนิยามนะคะจะใช้ก็ต่อเมื่อ บางครั้งเนี่ยเราพบเจอข้อความหรือถ้อยคำนะคะที่สื่อสารออกไปทำให้เกิดความเข้าใจไม่ตรงกัน หรือเป็นข้อความที่ยากๆนะคะจำเป็นต้องให้คำนิยามหรือคำจำกัดความนะคะ เช่นคำนิยามของศัพท์ของตัวแปรในงานวิจัย หรือคำนิยามของศัพท์ยากๆที่เราอาจจะเข้าใจไม่ตรงกันนะคะ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ มังสวิรัตินะคะ หลายคนคงเคยได้ยินแต่บางคนก็ไม่เข้าใจ เราจึงจำเป็นจะต้องให้คำนิยามของมังสวิรัติว่าหมายถึงอะไรนะคะ ส่วนใหญ่จะมีคำว่าแปลว่าหมายถึงหรือคำว่าคือปรากฏใน การนิยามศัพท์นะคะ อย่างตัวอย่างก็คือ คำว่ามังสวิรัติมาจากมังสะบวกวิรัติ มังสะแปลว่าเนื้อสัตว์ วิรัติแปลว่างด เว้น เลิก ปราศจากความยินดี ไม่ยินดี ดังนั้นผู้ที่กินมังสวิรัติคือ ผู้ที่งดเว้นกินเนื้อสัตว์ เห็นคำว่าคือไหมคะ คือในที่นี้ก็คือการให้นิยามของศัพท์ข้างหน้านั่นเองว่ามันหมายถึงอะไร เพราะฉะนั้นการเขียนประเภทนี้ก็คือการอธิบายโดยการให้คำนิยามนั่นเองค่ะ ต่อไปการเขียนอธิบายโดยวิธีต่อไปก็คือการใช้เหตุผลประกอบ การอธิบายโดยการใช้เหตุผลประกอบนะคะ เป็นการเขียนอธิบายวิธีนี้เนี่ยจะเป็นการชี้แจงให้เห็นถึงเหตุผลแล้วก็ เหตุแล้วก็ผลของสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ มักจะมีคำว่าสาเหตุจุดๆๆเพราะ แล้วก็มีคำว่าเพราะฉะนั้นจุดๆๆจึงนะคะ แสดงให้เห็นเหตุและผล เพราะน้ำเน่ายุงจึงชุม เหตุก็คือน้ำมันเน่า ผลก็คือยุงมันเลยชุม นี่คือการเขียนโดยใช้เหตุและผลประกอบนะคะ เรามาดูตัวอย่างกัน เนื้อหาสาระที่ประชุมกันมักจะสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ ถ้าครูอาจารย์ประชุมนักเรียนเพื่อแจ้งสิ่งสำคัญให้ทราบ หรือให้คำปรึกษาเกี่ยวกับวิธีการเรียนวิธีการศึกษาหาความรู้ เพราะฉะนั้นสาระสำคัญที่ประชุมกันจึงเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาการวางแผนการวางนโยบาย หรือเป็นเนื้อหาที่ได้มาจากการรวบรวมความคิดเห็นของสมาชิก เห็นถึงสาเหตุไหมคะว่าเหตุของสิ่งนี้คืออะไร และผลของสิ่งนี้คืออะไรนะคะ สาเหตุของการประชุมและผลของการประชุมเพื่ออะไรก็จะเห็นชัดเจนจากข้อความเหล่านี้นะคะ เรามาสรุปการเขียนอธิบายกันก่อนดีกว่าค่ะว่ามันคืออะไร การเขียนอธิบายหมายถึงการเขียนที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ผู้รับสารเนี่ยเข้าใจเรื่องต่างๆได้อย่างถูกต้องชัดเจนนะคะ วิธีการเขียนอธิบายเนี่ยมีหลายรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นการเขียนอธิบายโดยการใช้ตัวอย่างนะคะ โดยการเขียนตามลำดับขั้นตอนนะคะ โดยการให้คำนิยาม แล้วก็โดยการใช้เหตุผลค่ะ สำหรับการเขียนนะคะ เราก็พูดคุยกันมาจนครบทุกประเด็นแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ครูต่ายหวังว่าต่อไปนี้ถ้าเราเจอข้อสอบถามว่าข้อความต่อไปนี้เป็นการเขียนโดยการใช้วิธีการใด ถ้าเจอข้อความที่มีการใช้คำว่า ตัวอย่างเช่น ตอบไปเลยว่าเป็นการเขียนอธิบายโดยใช้ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเราเจอคำว่า ลำดับขั้นตอนเรียง 1 2 3 4 ทำตาม ขั้นตอนหากทำไม่ถูกต้องตามขั้นตอนเนี่ยจะเกิดผลเสียตามมา ตอบไปเลยว่าเป็นการเขียนอธิบายโดยการใช้ลำดับขั้นตอนนะคะ ถ้าเราเจอการนิยามศัพท์โดยใช้คำว่าหมายถึงแปลว่าคือ ก็ตอบไปเลยว่าคือการเขียนอธิบายโดยการใช้คำนิยามนะคะ ถ้าเราเจอการแสดงถึงเหตุและผล เพราะเธอไม่ตั้งใจเรียน เธอจึงสอบตก เห็นถึงเหตุและผลของข้อความนะคะ เมื่อวานฉันนอนดึก วันนี้ฉันเลยตื่นสาย เห็นเหตุและผล อันนี้คือการเขียนอธิบายโดยการใช้เหตุผลประกอบนั่นเอง ครบแล้วจบแล้วนะคะสำหรับการเขียนทุกวิธีนะคะ นักเรียนสามารถกลับไปทบทวนคลิปนี้นะคะ โดยการดูย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ หรือว่าหาอ่านตามในหนังสือเรียนวิชาภาษาไทยเพิ่มเติมได้นะคะ หากนักเรียนคนใดมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถถามมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวครูต่ายไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่สำหรับ คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอฝากการเขียนอธิบายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ อย่าเบื่อสำหรับการเขียนนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย